ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศของเราเนี่ยมันเป็นมาจากสาเหตุอะไรกันแน่แต่ใครที่กำลังประสบปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศอยู่เนี่ยการกินยากลุ่มนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับสวัสดีครับพบกับช่องหมอจูคู่ชายไทย ผมหมอเขมนายแพทย์พันศักดิ์ เมืองขุนรองนะครับศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์เพศชายนะครับวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าขั้นตอนในการรักษาคนที่มีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือที่เรียกกันว่าจูไม่แข็งน้องชายไม่สู้เนี่ยมันมี step ในการรักษายังไงบ้างวันนี้มาฟังกันครับ ต้องบอกก่อนว่าภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเป็นโรคที่วินิจฉัยได้ไม่ยากเลยนะครับใครที่มีอาการเนี่ยเขาก็แทบจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข็งตัวที่มันไม่ดีนะครับแข็งได้ไม่นานเหมือนเดิมหรือบางคนทำทำไปมีเพศสัมพันธ์อยู่มันหดตัวก่อนพวกนี้เนี่ยก็แทบจะวินิจฉัยว่าเป็นภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้แล้วนะครับแต่สิ่งที่ยากของภาวะนี้เนี่ยคือการหาสาเหตุที่ถูกต้องและให้การรักษาที่เหมาะสมนะครับหมอจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าเราเข้าไปพบแพทย์ด้วยภาวะนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการรักษาแบบไหนบ้างอันดับที่หนึ่งนะครับคุณหมอเขาต้องทำการซักประวัติตรวจร่างกายนะครับตรวจผลเลือดเพื่อมองหาสาเหตุทุกอย่างนะครับว่าภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศของเราเนี่ยมันเป็นมาจากสาเหตุอะไรกันแน่นอกจากเรื่องอายุที่มันมากขึ้นเนี่ยมันก็เสื่อมตามวัยอันนั้นก็เป็นได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ในภาวะเนี่ยมักจะมีสาเหตุอื่นซ่อนอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวต่างๆความดันเบาหวานไขมันหรือภาวะทางจิตใจนะครับบางคนเนี่ยตื่นตระหนกกังวลวิตกมากๆก็ทำให้มีปัญหาเรื่องนี้ได้ฮอร์โมนเพศที่ลดต่ำลงก็ทำให้เป็นปัญหานี้ได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่คุณหมอซักประวัติตรวจร่างกายตรวจผลเลือดทั้งหมดเนี่ยเราก็จะทำการแยกนะครับว่าคนไข้เนี่ยน่าจะมีสาเหตุอะไรเป็นปัจจัยหลักซึ่งการรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันต้องรักษาแบบองค์รวมนะครับรักษาทุกๆมิติสาเหตุที่เป็นเนี่ยก็ต้องเข้าไปแก้เช่นคุณเป็นโรคเบาหวานคุณก็ต้องไปคุมน้ำตาลให้ดีคุณมีความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงคุณก็ต้องไปคุมให้ดีนอกเหนือจากการแก้สาเหตุแล้วนะครับเราก็ต้องมาดูการรักษาเบื้องต้นนะครับการรักษาอันดับแรกเนี่ยคือการกินยาเฉพาะกิจนะครับเป็นยาในกลุ่มขยายหลอดเลือดช่วยให้องคชาตเนี่ยแข็งตัวได้ดีมากขึ้นเป็นยาที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับในชื่อของไวอาก้าของประเทศไทยเนี่ยจากองค์การเภสัชกรรมนะครับชื่อว่าซิเดกาหรือถ้าเป็นยากลุ่มใหม่ๆเนี่ยเขาจะชื่อว่าซีเอลิสหรือในกลุ่มทาราลาฟิลกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มเดียวกันหมดนะครับเป็นกลุ่มที่ช่วยขยายหลอดเลือดช่วยให้องคชาตเนี่ยมันแข็งตัวได้ดีจากการที่มันมีเลือดเข้ามาเลี้ยงเยอะเพราะฉะนั้นข้อห้ามหลักๆอย่างหนึ่งเลยก็คือคนไข้ที่เป็นโรคประจำตัวจากโรคหัวใจนะครับและอมยาใต้ลิ้นอยู่ห้ามกินกับยากลุ่มนี้เด็ดขาดจะทำให้ความดันลดต่ำลงอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยข้อเสียของยากลุ่มนี้ก็มีหลากหลายอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ side effect ที่ค่อนข้างเยอะกินไปแล้วบางคนตาพร่าตามองเห็นเป็นสีฟ้า ท้องอืด หรืออาการอื่นๆเนี่ยเห็นได้อีกเยอะนะครับ อีกอันนึงก็คือมันเป็นยาในกลุ่มเฉพาะกิจนะครับ ไว้ใช้กินก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ กินแล้วไม่นานเนี่ยมันก็หมดฤทธิ์ มันต้องกินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายาในกลุ่มนี้มันอาจจะแก้ได้ชั่วคราวนะครับ มันไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุจริงๆ แต่ใครที่กำลังประสบปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศอยู่เนี่ย การกินยากลุ่มนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่แนะนำคือเวลาคุณมีอาการอวัยวะเพศแข็งตัวไม่ดีเนี่ย หมออาจจะจ่ายยาในกลุ่มนี้ให้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีข้อห้าม และหมอก็จะพยายามไปรักษาสาเหตุอื่นด้วย อันดับต่อมานะครับ คือเรื่องของการทำ shock wave ควบคู่ไปด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนิยมขึ้นมากในการใช้ shock wave มารักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เพราะมันมีงานวิจัยหลายตัวเลยนะครับ ที่บอกว่าการทำ shock wave ที่ถูกวิธีเนี่ยสามารถฟื้นฟู สามารถช่วยบรรเทาและทำให้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยดีขึ้นมาได้นะครับ โดยกลไกของการ shock wave คือการทำให้เกิดการอักเสบบริเวณโคนองคชาตนะครับ กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีการสร้างหลอดเลือดฝอยขึ้นมาใหม่ พอหลอดเลือดมันมีการมากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้เลือดมาเลี้ยงองคชาตได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นกลไกหลักของการแข็งตัวของน้องชายเรานั่นเอง step ต่อมานะครับ ก็คือการเติมฮอร์โมนเพศชาย ในคนที่มีภาวะพร่องฮอร์โมนและทำให้องคชาตแข็งตัวไม่ดีเนี่ยจะมีการเสริมฮอร์โมนเพศชายเข้าไปนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยฮอร์โมนเพศชายมันจะสร้างลดลงตั้งแต่อายุประมาณ สามสิบห้า ปีเป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งอายุเยอะเนี่ยก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย แต่ว่าในคนอายุน้อยเนี่ยก็อาจจะเกิดภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายได้เหมือนกันนะครับ จากสาเหตุหลายๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดพักผ่อนน้อย ดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เยอะมากๆ พวกเนี้ยล้วนทำให้เกิดภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายได้หมดเลยถ้าใครที่ตรวจแล้วพบว่ามีภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชาย นอกจากทำการรักษาทุกอย่างที่บอกมาแล้วเนี่ย ก็ควรจะเสริมฮอร์โมนเพศชายในช่วงแรกที่ยังขาดอยู่ด้วยนะครับ จะทำให้อาการกลับมาดีขึ้นได้มาก นอกจากการรักษาหลักๆที่พูดไปแล้วเนี่ย จะมีการรักษาทางเลือกอื่นๆนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยจะมียาที่ใช้ฉีดเข้าองคชาตนะครับ เพื่อช่วยกระตุ้นการแข็งตัว หรือเป็นยาสอดเข้าทางท่อปัสสาวะ เพื่อช่วยให้แข็งตัวได้ดีขึ้น แต่ปัจจุบันเนี่ยความนิยมลดน้อยลงมากเลยนะครับเนื่องจาก side effect จากการทำเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆก็ลองนึกภาพเอาเข็มฉีดยาไปฉีดเข้าน้องชายตัวเองดูทุกครั้งก่อนจะมีเพศสัมพันธ์นะครับ มันก็ทั้งเจ็บและน่ากลัว หลายๆคนเขาก็ไม่ชอบนะครับ หรือการสอดยาเข้าท่อปัสสาวะเนี่ยมันก็มีอาการระคายเคืองตามมาได้ ในกลุ่มต่อไปก็เป็นการใช้เครื่องมือช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กระบอกสูญญากาศนะครับเพื่อดูดเลือดให้เข้ามาให้องคชาตมันแข็งตัว และเสริมกับการใช้ยางรัดโคนองคชาตเพื่อให้องคชาตมันอยู่ตัวได้นาน แต่วิธีเนี้ยก็ไม่นิยมกันมากนะครับ เพราะว่ามีความอันตรายในการใช้ ใช้ผิดวิธีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศแบบถาวรได้เลย อันดับต่อมาอาจจะพบได้บ้างนะครับในบางคลินิกคือการฉีดสารต่างๆเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สเต็มเซลล์หรือ พี อาร์ พี ที่เป็นเลือดเราแล้วเอามาปั่นเนี่ยเขามีงานวิจัยบางตัวนะครับที่พบว่าการฉีดสารพวกเนี้ยจะช่วยให้องคชาตแข็งตัวได้ดีมากขึ้น แต่มันก็ยังไม่ได้นิยมมากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วมันก็ยังค่อนข้างใหม่ คนยังไม่ค่อยนิยมกัน อันดับสุดท้ายนะครับ ถ้าทำทุกวิธีแล้วเนี่ย มันยังไม่สามารถกลับมาได้นะครับ น้องชายเรามันยังไม่สามารถแข็ง หรืออาจจะแข็งได้บ้าง แต่ไม่พอที่จะสอดใส่มีเพศสัมพันธ์จนเสร็จได้ แบบนี้ก็เรียกว่าการรักษาไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเราต้องมาสู่ไม้ตายเราวิธีสุดท้ายคือการผ่าตัดเพื่อใส่แกนองคชาตเทียมเข้าไปนะครับวิธีนี้ที่หมอบอกว่าเป็นวิธีสุดท้ายเพราะว่ามันสามารถแก้ได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นโรคประจำตัวอะไรหลอดเลือดจะพังขนาดไหนการที่คุณผ่าตัดใส่แกนเทียมเข้าไปเนี่ยยังไงองคชาตคุณมันก็แข็งตัวแน่นอนโดยปัจจุบันเนี่ยแกนองคชาตเทียมก็มีหลายแบบนะครับมีเป็นแบบแกนเป็นลักษณะแกนแบบดัดได้นะครับหรือเป็นแกนแบบปั๊มนะครับซึ่งจะเลียนแบบองคชาตของจริงมีภาวะการหดตัวและการแข็งตัวได้แต่การผ่าตัดก็จะยุ่งยากกว่าและราคาก็จะแพงกว่ากันมากเลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าใครมีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยหมอก็แนะนำให้เข้าไปปรึกษาแพทย์นะครับเพราะอย่างที่หมอเล่าให้ฟังว่า step เนี่ยมันมีเยอะมากมายแล้วมันก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูนะครับว่าคุณเนี่ยมีสาเหตุจากอะไรเราจะได้แก้กันถูกจุดเพราะถ้าเรามีอาการแล้วเรามัวแต่ไปซื้อยาเองกันในเน็ตเนี่ยนอกจากมีโอกาสที่จะเจอยาปลอมสูงแล้วโรคที่เราเป็นจริงๆเนี่ยอาจไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับอนาคตมันอาจจะเป็นหนักขึ้นมากก็ได้เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือจู๋ไม่แข็งตอนนี้เพื่อนๆคงพอเห็นไอเดียกันแล้วนะครับว่าถ้าเรามีอาการแบบเนี้ยมาพบแพทย์เราจะเจอ step การรักษาอะไรบ้างสุดท้ายหมออยากจะฝากไว้นะครับว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคของคนแก่ปัจจุบันภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเจอได้มากเลยนะครับในคนอายุน้อยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะครับและถ้าเราพบว่ามีปัญหานี้จริงๆเนี่ยก็ควรเข้ามาปรึกษาแพทย์เพื่อได้รับการรักษาที่เหมาะสมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันครับ